แผนของฉันจะสำเร็จในอีกไม่ช้า
เฮ้ยทุกคนจะขอถามหน่อยสิทุกคนเห็น XVJ ไหมน่ะ ฉันน่ะเคยฉันน่ะไปตอนเช้ากับ XVJ มันมีไอตัวมงกุฎตัวนั้นน่ะมันลักพาตัวพวกฉันไปนะแล้ว XVJ ก็ไปไหนก็ไม่รู้น่ะ มีใครจะพอเห็น XVJ บ้าง
ฉันไม่เห็นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนาะ ฉันโดนหลอกแล้วเนี่ย แต่ก็ช่างมัน โอเค โอเค งั้นไปหาของกินกันเถอะ ใครจะไปกับฉัน ฉันก็ได้ โอเค งั้นตามมา ไม่เห็นมีของเลย ใช่แต่เมืองนี้ได้พังแล้วเดือนนึกว่ามันจะมีของซะอีก มาทำอะไรที่นี่เราเคยเป็นใครแกมาหาอะไรที่นี่ว่าแกมันหาอะไร มีปัญหาอะไรทำไมถึงมาเปิดใช้งานหรือรู้จะมีหยุดได้เลย หยุดเดี๋ยวนี้แล้วทั้งสองคนน่ะ ฉันรู้อยู่ว่าพวกแกเป็นใคร แต่หยุดได้เถอะนะ แกดูอยู่ฉันไม่ได้หรอก โอเค ฉันยอมแพ้ ฉันก็ถามหน่อยสิน้อย มันไม่เอาหอนไม่ซีรีส์หรอก ไม่มี เบื่อ โอเค งั้นฉันไปละ สรุปแล้วไม่มีอาหาร เบื่อ โอเค แต่ช่างมันเถอะ
เอาโอเค ผมว่าเราก็ต้องหิวตายใช่ไหมเนี่ย มันเป็นอะไรที่ so sad มากเลยอะ ใช่ แล้วคุณเห็นดาร์กซีไหมอะ ดาร์กซีเขาอาจจะไปทำภารกิจน่ะ ใช่เขาอาจจะไปทำภารกิจ ส่วนพวกเราสองคนก็ ปกติดีแล้วเราก็หาอะไรคุยกันอยู่ปกติแล้วนะ ไปหาอะไรคุยกันไหม เออผมมีเรื่องเล่าจะให้ฟังด้วยแหละ มันมีใบกระดาษใบหนึ่งที่แปะอยู่ชั้นสองนะฮะ ผมเห็นที่มันเขียนเรื่องราวของไอตัวมงกุฎตัวนั้น ผมจะเล่าเลยแล้วกันนะ คือมันมีต้นกำเนิดคือ ชีวิตของมันมันเป็นชีวิตที่น่าเศร้า ไม่เหมือนกับครอบครัวอื่น ที่ครอบครัวนี้จะตบตีกันโดยไม่ใช้เหตุผล แล้วก็จนเขาไม่พอใจ จนคุณที่ใส่มงกุฎเขาไม่พอใจอย่างมาก เขาก็เลยออกจากบ้านไป แล้วเขาก็ไปหาทำงานปกติเรื่อยเปื่อย แต่เขาได้เจอวันวันหนึ่ง วันวันหนึ่งนั่นเอง เขานั้นได้ไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งเข้า ที่เรียกว่าคอรับ ซึ่งที่เขาได้เจอเชื้อคอรับนั้น เขานั้นได้เก็บมันไว้ แล้วก็ไปที่สถานีวิจัย วิทยาศาสตร์ แห่งโลก เพื่อที่จะเอาไปตรวจสอบว่าเชื้อนี้มันคือเชื้ออะไรกัน แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาได้ตรวจพบมาแล้วว่า เชื้อนี้ฉันจะตั้งชื่อให้ว่าคอรับ มันมีเชื้อที่จะกัดกินคนไปเรื่อยๆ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 จนแบบโดนควบคุม ผมนั้นก็ไม่รู้แล้วว่าเขาทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ สิ่งที่ผมคิดได้ ผมว่าเขาไม่น่าจะใช้เชื้อคอรับ เชื้อคอรับที่ผมจำได้ ผมได้ข้อมูลมาจากแมนว่ามันจะเป็นเชื้อคอรับสีดำ สีดำดำ แล้วก็มีตาอยู่ข้างในสีขาว แมนได้บอกผมอย่างนั้น ซึ่งผมก็ลองไปสืบค้นข้อมูลมาผมได้เจออีกเพียบเลยแหละ อ๋อ งั้นเหรอ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่ฉันก็อาจจะคิดไม่ถูก สรุปแล้วคนที่เขาพยายามจะออกจากเชือกเขาลับ เขาก็ไม่สามารถทำได้ ซึ่งก็ยังไงอะข้างในกระดาษนี้ก็ถูกฉีกขาดหมดแล้ว โอ้ งั้นเราก็ต้องสืบค้นเรื่องคอลับกันต่อไป